คนที่ชอบกินกุนเชียงนะครับ มาดูเลยครับผม
ค่ะ นี่นะคะ
<laughs> หอมๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ กินกับข้าวต้มก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกหนึ่งวันเช้าสดใสฝนไม่ตก
ค่ะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แต่อากาศร้อนหน่อยๆนะคะ ครับ เป็นคุณยาย
อ๋อนี่ร้อนแล้วเหรอแม่
<laughs> ค่ะ เนี่ยดูเหงื่อท่วม
แม่ทำโน่นทำนี่เองแต่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ตีสี่ตีห้าแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
มาครับ แล้ววันนี้มีอะไรมันแนะนำคุณผู้ชมเราครับ
วันนี้เมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดกุนเชียงใส่ต้นหอมนะคะ
ผัดกุนเชียงใส่ต้นหอม
ค่ะ ง่ายๆนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม
แต่แสนอร่อยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีกุนเชียงนะคะ2คู่นะคะ ของคุณยาย
ครับ
ต้นหอม3ต้น พริกแดงจินดา3เม็ดนะคะ
ครับ
กระเทียมสับ3กีบ น้ำตาล1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำมัน2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำนิดหน่อยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไม่ทอดกุนเชียงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ต้มเอา มันจะนิ่ม ถ้าเราทอดแล้วมันจะแข็งมากเลยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวยายจะเปิดแก๊สแล้วนะคะ
โอ้โห
เพื่อความรวดเร็วเลยค่ะวันนี้
ลุยกันเลยครับคุณผู้ชม
ยายก็จะใส่น้ำนะคะ
น้ำเปล่านะครับ
ค่ะ น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ยายก็จะใส่กุนเชียงลงไปเลย นี่นะคะ
ครับอ๋อต้มแล้วก็เดี๋ยว
ค่อยเอามาผัดทีหลัง
น้ำเขาก็จะแห้ง
ให้ ใช่ค่ะ ให้น้ำแห้งเลยนะคะ แล้วกุนเชียงเราจะนิ่มไม่แข็งเหมือนตอนไม่แข็งแบบที่เหมือนที่เราทอดนะคะ
คนที่ชอบกินกุนเชียงนะครับ มาดูเลยครับผม
ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราทอดเลยแล้วก็เป็นเอาไปยำหรือเอาไปผัดมันก็จะออกแข็งๆนะคะ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวเราต้มก่อนนะ เพราะว่ากุนเชียงเรามันก็สุกอยู่แล้วนะคะ เราต้มเพื่อให้เขานิ่มหน่อย
อืม ครับ
นี่นะคะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ตอนน้ำเราใกล้แห้งเราคนตลอดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้กุนเชียงเราไหม้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ น้ำเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ
น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ
ค่ะ คุณยายจะเอาประมาณนี้พอนะคะเดี๋ยวคุณยายจะตักขึ้นก่อนนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
กุนเชียงเนี่ยเขาอร่อยด้วยตัวของเขาด้วยนะเนาะแม่เนาะ
ค่ะใช่ เขาแล้วเขากลิ่นของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย นี่นะคะ เดี๋ยวยายตักขึ้นไว้ก่อนค่ะ
ใครชอบยี่ห้อไหนก็จัดไปครับ
ค่ะ บางคนก็ชอบแบบเนื้อล้วนๆ บางคนก็ชอบติดมัน แต่ยายชอบติดมันนะคะ <laughs> แต่วันนี้ไม่รู้ยายจะเคี้ยวได้ป่ะนะคะ
<laughs>
วันนี้คุณยายจะทำเมนูของลูกชอบด้วยนะชอบลูกอยากกิน อะไรนะแกงไตปลาขนมจีนอีกแล้วนะคะ
<laughs>
วันนี้ยายจัดให้แล้วนะคะ
วันนี้พอดีคนงานมาที่บ้านด้วยครับ
ค่ะวันนี้คุณยายเทพื้นโรงรถนะคะ นี่ค่ะคุณยายก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ
อ่ะ น้ำมันหมูครับผม
ค่ะ นี่นะคะ ยายก็ใส่กระเทียม
กระเทียมลงทันทีนะครับตอนนี้ กระทะของเรามันก็ร้อนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ร้อนอยู่แล้วนะคะ
หอมๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ยายก็จะใส่พริกลงไปก่อนนะคะหน่อยหนึ่ง ถ้าใครจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้นะคะ ถ้าพริกแห้งก็จะหอมอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ยายใช้พริกสดนะคะ
อืม
ยายจะบอก
อ๋ออันนั้นเอาไว้โรยหน้าใช่ไหมแม่
ค่ะอันนี้เอาไว้โรยหน้าค่ะ กระเทียมของยายก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะยายก็จะเอากุนเชียงใส่ลงไปเลยนี่นะคะ เมนูง่ายๆนะคะกินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะกินกับข้าวต้มก็ได้ค่ะ
อืม เอ๊ะแต่แปลกๆนะผมเรียกกุนเชียงแต่แม่เรียกกุนเชียงนะครับ
กุนเชียงนี่คุณยายเมื่อกี้คุณยายบอกลืมไปนะคะอันนี้คือผงปรุงรสน้ำมัน นะคะไม่ใช่น้ำตาลค่ะยายลืมไปนี่
อ๋อผงปรุงรส
<laughs> ค่ะผงปรุงรสนะคะไม่ใช่น้ำตาลนะคะ <laughs> คุณยายบอกผิด นี่นะคะ เราก็ใส่ประมาณนี้นะคะแต่เราไม่ต้องเอาไฟแรงนะคะเพราะว่า เดี๋ยวกุนเชียงเราจะไหม้
อืม
กุนเชียงนะคะ <laughs> เดี๋ยวลูกบอกแม่เรียกกุนเชียงอีก <laughs> กุนเชียง
เออ ไม่แต่แปลกดีไงผมไม่เคยฟัง
<laughs> แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะคะ
อืมแม่ถ้าจะเคยไปอยู่ที่ไหนมาแน่เลยครับ
<laughs> คุณแม่เหรออยู่ในป่านะสิคะ <laughs> ก็เลยเรียกกุนเชียงตลอดเลยนะคะ นี่นะคะใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ
ต้นหอมครับคุณผู้ชม
ค่ะ ตอนนี้ยายเอาไฟแรงแล้วนะคะ
ไฟแรงแล้วครับ
นี่ค่ะพริกที่เหลือเราลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเรา นะคะ สีสันเริ่มสวยสีเขียว
อืม
สีเขียวสีแดงนะคะนี่ค่ะ
อ๋อเท่านี้เสร็จเลย
ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
อืม น่าสนใจ
ยายปิดแล้วนะคะนี่ค่ะ
ปิดแก๊สแล้วครับผม
ค่ะ แบบง่ายๆนะคะ อันนี้เอามาใส่นี่ก่อน นี่นะคะยายจะใส่จานแล้วนะคะ
ใส่จานนะครับ โอ้โห สีสัน
นี่นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะกุนเชียงผัดนี่นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ กุนเชียงผัดต้นหอมสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ
แม่เรียกกุนเชียงอีกรอบ
<laughs> คุณยายเรียกกุนเชียงนะคะ <laughs> คุณยายหาผักนิดนึงแต่ไม่รู้จะเคี้ยวไหวไหม
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ
แต่ไม่เจ็บเหงือกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
ลองมาลองชิมรสชาติดูครับคุณผู้ชม
อร่อยค่ะ
ไงครับ ต้องให้แม่ค่อยๆเคี้ยวนะครับ
<laughs> อร่อย เพราะกุนเชียงเขาก็จะออกรสหวานอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกลงไปหน่อยนึง อร่อยค่ะ ลงเข้ากันมากเลยค่ะอร่อยอร่อย
มีผงปรุงรสด้วยครับคุณผู้ชม
ค่ะ มีผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ
ผมก็ยังไม่เคยลองชิมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันดูครับ มาเลยครับผม
ค่ะมาเลยค่ะ <laughs> ผัดกุ้งเชียง
กุนเชียง
กุนเชียงใส่ต้นหอมนะคะ
กุนเชียง
แสนอร่อยของคุณยายมาเลยค่ะ มาชิมกันนะคะ
ต้องชิมพร้อมต้นหอมเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีรสเผ็ดนิด
นี่ครับ
<laughs> ลูกกลัวยายเคี้ยวไม่ได้เคี้ยวได้อยู่ค่ะ เพราะว่า ถ้าเราต้มอย่างเงี้ยมันจะนิ่ม ถ้าเราไปทอดอะจะแข็ง
กุนเชียงก็อร่อยในตัวไปแล้วนำมาปรุงเพิ่ม
ใช่ เอามาผัด
นึกถึงข้าวต้มกุ้ย
ใช่เนี่ยผัดแบบนี้กินกับข้าวต้มกุ้ยก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ ร้อนๆอร่อยค่ะ ง่ายๆนะคะ
อร่อยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองกินกับพริกด้วย
<laughs> พริกชิ้นเดียวพอ เดี๋ยวหนูจะเผ็ด
โอ้ชอบเผ็ดอยู่ละ
<laughs>
อร่อยแม่
ใช่ ถ้ายิ่งเวลาอากาศหนาวๆนะ เราทำข้าวต้มกุ้ยนะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะอร่อยมาก
กับข้าวสวยก็ได้แต่ผมไม่ชอบ
ใช่
ข้าวเหนียวมากเลยอย่างเงี้ย
ถ้าคนภาคเหนือ ใช้กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยครับชอบ
ง่ายๆ <laughs> เมนูง่ายๆนะคะ เช้านี้
ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมสูตรนี้ก็อร่อยเอาเรื่องนะครับใส่เครื่องปรุงนิดเดียว
<laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วกุนเชียงก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามตลาดนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้กุนเชียงผัดต้นหอมแสนอร่อยของคุณยายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย